เอาละ โชว์ความเก่งเลย โชว์เลย ตัวไหนเก่ง โชว์เลย ตัวกล้าหรือตัวเด้อ นั่น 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 มาหางับกันบ่ได้เด้นี่ น่ะ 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 กล้า กล้าเก่ง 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 เออ เก่งลูกเก่ง เด้อ กระโดดนี่ มานี่ มานี่ลูกมา เออ มันวนแต่เฝ้าแม่นี่แหละ ไป
A few moments later.
ลุย นักรบสีทอง ยกที่ 1 เริ่มได้ นักรบสีทอง ยกที่ 1 เริ่มได้ กล้าสู้ อ้าว ย่างมาหาแม่คือเก่า บ่ไปไสดอกนี่ นั่น อิจฉา อิจฉากัน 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 ได้เวลาออกเที่ยวแล้ว ลุย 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 ลูกลุย ไปเลย ไปเลย ไป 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 ลุย ไป กล้าไปเร็ว โอ้ย สิได้ไปเที่ยวดีใจแฮง ไปลูกไป ไปเลย ไปเลย วิ่ง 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 อ่ะ ไป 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 วิ่งเลย วิ่งเลย อ่ะ กล้าไปแล้ว กล้านำแล้ว ไป ไปเลยลูก ไป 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 โอ้ อยากไป อยากไปเที่ยว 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 ไปลูกไป ไปทั้งห้าตัวเลย ทหารเสือ ทหารสี่ขา ไปลูกไป ไป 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 เอาวนมาอีกแล้ว มาหาแม่อีกแล้ว มาหาแม่อีกแล้ว โอ้โห โอ้ เก่งอะไรขนาดนี้ อู้ อู้ มาหาแม่อีกแล้ว โอ้ย ลูกชายหล่า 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 ไปลูกไป ไป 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 อ้าว ลุงไปไหนลุง ลุงไปไสแล้วนั่น เด้อไปแล้ว เด้อไปแล้ว